มีความเป็นหนังผีนิดนึงนะฮะที่แบบดูสิฮะ โคตรพ่อโคตรแม่ของออริกามิเลยนะฮะเดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปรีวิว sleeve ให้ดูนะฮะ ไปดูดีกว่า product ที่เพิ่งออกวันนี้สดๆ ร้อนๆ เลยครับ จาก MOFT Snap Tablet Stand นี่ครับปึ๊บ นี่ดูก่อนดูนี่ แนวตั้งนะครับได้ 60 40 25 แนวนอนได้ 60 40 30 นะครับ นี่ผมติดเข้าไปนี่ครับ ติดขึ้นมาเป็นแบบเหนียวๆลอกกาวติดขึ้นมานะครับ แกะออกได้เหนียวทีเดียว ทำเหมือน iPhone เห็นไหมดูเหมือนพวกนี้คล้ายๆกันดู มีความเป็นฮะนี่ใช้กับ iPhone นะฮะที่ใช้ดีมาก มีแผ่นตรงนี้อยู่เป็นแผ่นแม่เหล็กก็สามารถใช้กับเคสอย่างเงี้ยเคสของ Apple แท้ได้ ปิดอย่างนี้ได้เห็นไหมฮะไม่ตก เพราะเคสจุดอ่อนของเคส Apple นะครับมันตั้งแนวนอนได้นะครับแต่มันตั้งแนวตั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการใช้แนวตั้งเนี่ยมันก็ต้องไปซื้อเคสอย่างอื่นมาแต่บางคนต้องการความบางเนี่ยก็ซื้อตัวนี้ไปได้บางๆอีกแผ่นหนึ่งพกไปด้วยเนี่ยบางถ้าไม่เห็นเลยสิดูความบางมันติดข้างหลังไปเลยปุ๊บอยากจะใช้ปุ๊บถอดมาแปะตัวนี้เข้าไป คุณก็สามารถเมาส์ iPad แบบแนวตั้งได้ 60 องศานี่ครับ 40 ประมาณนี้ปุ๊บอยากให้มันลงกว่านั้นเรากลับหัวครับนี่เห็นไหมฮะองศาเนี่ยเห็นไหมเนื่องจากแม่เหล็กนะเขาแนะนำให้ตรงกลางเป๊ะแต่ผมมีการ adjust ขึ้นลงได้อยู่ใช่ไหมฮะตะแคงข้างเลยมา ตะแคงข้างก็ได้ 60 40 30 นะครับตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับสำหรับคนที่ติดแถบแม่เหล็กนี้แล้วก็นี่แปะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมใช้อยู่นี่นะให้ดูมุมนี้โชะ มันคือ MOFT Airflow ครับ MOFT Airflow ได้ Design Award 2020 นะ ที่ตูดมันมี Airflow ดูนะฮะ เห็นไหมดูที่มันติดเนี่ยมันไม่ได้นี่เห็นไหมนี่คือ Airflow นะครับ ตั้งแบบนี้กับตั้งแบบนี้ แล้วก็เปิดคอมมา เพราะว่าผมชอบแบบสูง ดูทำงาน แข็งแรงแค่ไหนตบก็ไม่เป็นไร บอกว่าใช้นี่อยู่แล้วนะครับ MOFT เนี่ยต่อม MOFT แตก มันเป็นที่มาที่วันนี้ผมจะพูดถึงนะครับ Product ใหม่ล่าสุดของ MOFT นะครับ นี่เลยปุ๊บ 3 in 1 Carry Case นี่ฮะ นี่ครับ มีทั้งของโน้ตบุ๊กและของ iPad นะฮะ อันนี้คือแบบว่าไหนๆก็มาแล้วนะฮะ ทั้งคู่เลยดีกว่า ผมค่อนข้างชอบในการที่มันแบบเอาของที่ธรรมดานะครับ ให้มันไม่ธรรมดา enough said แกะออกมาใหม่ๆเลย ว้าว เหมือนเล่นออริกามินิดนึงนะครับพับออริกามิเอามาโปะข้างหลังมาอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแม่หลงแม่เหล็กนี่นะพับขึ้นมาอย่างนี้โพะแล้วก็หลอกนี้โชะแล้วตรงนี้นะฮะดู ติดอย่างนี้ พอทำแบบนี้ปุ๊บคุณก็สามารถที่จะเอาคอมพิวเตอร์ วางเฉียงๆแบบนี้ได้ เห็นไหมวางกับพื้นแล้วมันก็สูงขึ้นมานิดนึง เป็นโหมด 15 องศา ตอนนี้คือโหมด 25 องศานะครับ นี่คือพับแบบที่2พับแบบที่ 2 ได้สูงนี้ดูดิผมกดไม่ลงเลยนะ เฮ้ย แม่งสูงว่ะ นี่คือเคสนะ เขาเรียกว่าร่างกายเราถูก posture เราถูกต้องนะครับทำให้เราไม่มีออฟฟิศซินโดรมหรือมีก็จะมีน้อยลง ปิดเป็นเคสธรรมดา ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ วัสดุข้างหลังเนี่ยดูสิฮะ วัสดุตรงนี้เป็นการยืดหยุ่นเผื่อเราจะใส่พวกอะแดปเตอร์ใส่เมาส์เข้าไปเนี่ย ตัวนี้มันจะมีการยืดหยุ่นนิดนึง มีความเป็นหนังผีนิดนึงนะฮะที่แบบดูสิฮะ ถ้าเป็นหนังหมดเนี่ยใส่อะไรเข้าไปที่มันแบบเพิ่มเข้าไปจะใส่สายแล้วเข้าไปเนี่ยมันจะไปบีบกดทับทำให้เคสมันเป็นรอยหรืออะไรคอมมันเป็นรอยได้นะครับ หล่อทีเดียวหล่อเลยล่ะเนี่ย ไม่ใช่แค่นั้นนะข้างหลังมันมีกิ๊บเก๋มีที่ใส่นามบัตรคุณจูเลนาฮีนะฮะโอ้โหนี่ดูเห็นไหมดูอะไรอื่นก็ได้นะแต่มันเหมือนแบบเนี่ยให้ดูใส่นามบัตร มันมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่มันได้ 60 องศาเลยโอ้มันมีการพับที่แบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่ของออริกามิเลยนะฮะเดี๋ยวนะผมเป็นสาย 60 องศา 60 องศาพับด้านในแล้วก็ตวัดตบนี่เข้ามา โอ้โหดูสินี่ให้ดูดูสิองศาเนี้ยมัน ดูมันตั้ง แล้วคุณก็สามารถปรับในองศาอย่างนี้ได้เห็นไหม จะแบบนี้โอ้ยเล่นเกมไม่มันเลยอยากเล่นเกมแนวตั้งกว่านี้นี่ไปอยากได้ตั้งกว่านี้อย่างนี้ไปปึ๊บปึ๊บหยิบขึ้นมาโพะหยิบเคสของเราแหวกเคสขึ้นมาแหวกล่องใส่ iPad จึ๊บ จึ๊บปิดเรียบร้อยเป็นเคสแล้ว 3 in 1 carry case ของโน้ตบุ๊กกับของ iPad เนี่ยผมชอบ iPad มากกว่าอยู่แล้ว หอมเว้ย ผมให้ 9 เลยนะครับใช้ material ได้ดีทีเดียวไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายเป็นรอยก็เช็ดออกง่ายนะครับดูสิจับมาเยอะแยะมันยังไม่เป็นรอยนิ้วมือเท่าไหร่เห็นไหมดีไซน์เนี่ยผมให้ 10 ว่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเคสที่สวยที่สุดนะครับแต่เป็นเคสที่ดูสิฟังก์ชันต่างๆที่คุณเห็นว่าเป็นหนึบๆเนี่ยมันช่วยทำให้เราถือเนี่ยมัน grip ติดมือด้วย win-win และข้างหลังเนี่ยมัน expandable ที่เก็บของที่มันสามารถขยายได้โดยแค่เปลี่ยนวัสดุเท่านั้นเองนี่นะครับยืดออกมาได้นะฮะใส่ปากกาด้วยนี่เปิดมาก็เจอปากกานั่นนะฮะคุ้มค่าไหมเทียบกับราคานะครับก็9เต็ม10เลยแต่ฟังก์ชันมันเนี่ยมันเป็นแค่เคสมันก็ยังมีความ9เต็ม10อยู่นะครับนี่แหละครับคือซองเทพของปี Sleeve of the Year โอ้ยเจ๋งมากเลยสุดยอดนี่เลยใส่ดื้อๆเลยโชว์อย่างนี้นะครับปุ๊บเข้าไปตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครใช้ iPad ตัวเล็กหน่อยก็ต้องตัวนี้ฮะอันนี้ใส่โน้ตบุ๊กได้นะ13 นิ้วตัวใหม่อาจจะได้นะฮะแต่ถ้าเป็น13 นิ้วรุ่นเก่าไม่ได้นะครับหนาไปนิดนึงต้องเป็น Mac Air ต่างๆนี่เลยเคส2อันนี้นะฮะนี่ฮะ ชอบอะผมชอบนะมันเท่มากเลยหล่อมาก เหน็บจักรแล้ไปสั่งตามลิงก์ได้นะครับลิงก์ข้างล่างคลิปเลย description สำหรับซื้อเจ้าเหล่าตัวเหล่านี้หลายตัวมากคำสมิลาดูเกาหลีเยอะ
ดูมันดูมัน
ผมดูคุณต้องดู subscribe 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 subscribe
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดูชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู